สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน ในหลวงพระราชินีเสด็จทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระแก้วมรกต ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ครบ สองร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อน เป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อภิรักขิตสมัย คล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บรรจบครบ สองร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบ ทรงพระปรีชาสามารถในพระราชกรณียกิจหลายด้าน ทรงปราบปรามข้าศึกต่อเนื่องจากสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงแก้ไขปัญหาบ้านเมืองให้เรียบร้อย อีกทั้งมีพระราชดำริส่งเสริมความมั่นคงของพระนคร โดยการสร้างป้อมปราการและตั้งเมืองหน้าด่าน ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามน้อยใหญ่ ทั้งในและนอกพระนครให้มั่นคงถาวร ส่วนการต่างประเทศนั้น ทรงสมานไมตรีกับนานาประเทศ เพื่อความวัฒนาของราชอาณาจักรสยาม นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาสามารถ ด้านศิลปวัฒนธรรม งานวรรณกรรม งานปราณีตศิลป์ และการฟื้นฟูพระราชพิธีทางพุทธศาสนา นับได้ว่าในสมัยของพระองค์เป็นยุคทองของต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการต่อประสบนิกร และประเทศชาติจวบจนถึงปัจจุบัน